สวัสดีครับ แกะกล่อง Unbox Puma นะครับ รุ่น spirex โมเดล Collab Pleasure นะครับ Pleasure นี่ มีโลโก้ Pleasure อย่างนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกัน ตัวนี้ เป็นสีดำนะครับ ก่อนหน้านี้ผมทำสีเทาไว้ อันนี้เป็นสีดำ นี่ นะครับ ดำก็คือดำดำล้วนเลยนะครับ มาไล่ดูดีเทลนะครับ ตรงนี้เป็นหนัง แบบ ซูเอต มีขนหนังกลับนะครับ ตรงนี้ก็เป็นผ้า มีแบบเป็นรูๆ ตรงด้านนี้ เป็นผ้าแล้วก็ทำเป็นลายยาง ลายเว็บแบบ เว็บ แมงมุม นะครับ ด้านนี้เป็นริ้วๆแบบนี้ นะวัสดุก็คือผ้าแล้วก็เป็นแถบยาง ตรงนี้มีพูมีแถบ pleasure นะครับ ตัวสอนสีขาวเป็นแผ่นๆอย่างนี้ นะครับ ตรงนี้เป็นหลังผึ้ง สายหลังผึ้ง นะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้ อันนี้ไม่แน่ใจสะท้อนแสงไหมเดี๋ยวเราจะไปลองถ่ายดูก่อนนะครับ แต่ถ้าเป็นสีเทาเนี่ยตรงนี้มันเป็นสะท้อนแสงแล้วก็ ตรงอื่นก็เป็นสะท้อนแสงแต่ตัวสีดำมันดูแบบไม่ได้สะท้อนขนาดนั้นนะครับ ยกเว้นตรงเชือกเนี่ยน่าจะสะท้อนแสงเพราะว่าใส่ดีเทลของเชือกสะท้อนแสงมา ตรงนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ตรงเนี้ย นี่ข้างในก็มีดีไซน์รังผึ้ง ตรงนี้อีกนะครับ ตรงพื้น มีเขียนว่า pleasure นะครับ พื้น ก็เป็นแบบเดียวกับตัวสีเทาแบบ เป็นร่องๆซึ่งบอกว่า <laughs> มองตรงว่าไปใส่จริงแล้วเนี่ย <laughs> รำคาญ ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำพื้นแบบ เป็นร่องๆไม่แน่เดี๋ยวผมลองดูว่ามันถอดได้ไหม นี่นะครับ จะเห็นว่าพื้นเนี่ยเขาทำลาย เนี่ย มีแบบนูนๆมีแบบเหมือนเป็นร่องนิ้วนะครับ แล้วก็มีลายอะไรเงี้ย มีลายอะไรเงี้ย ใช้จริงมันระคายเท้าครับเนี่ยอันนี้ผมว่าไม่เข้าใจว่า ทำไมต้องทำเอาแบบเรียบๆดีกว่านะครับ นี่ก็คือ โลโก้ Puma แล้วก็ Pleasure ตรงนี้ นะครับแต่วัสดุมันโอเคนะครับวัสดุดี แต่ไม่เข้าใจการออกแบบ ถ้าอยากใส่สบายก็ต้องไปหาเปลี่ยนนะครับ ตัวเชือก เป็นกลมแข็ง มีความรู้สึก หลุดได้บ้าง มัดบางทีมันเลื่อนหลุดนะครับ ถ้าให้ชัวร์ก็ต้องมัด2ชั้น นะครับ ตรงนี้ก็ เป็นดำๆไม่มี โลโก้เลยนะครับตรงปลายเชือก Detail ของตัวพื้น แข็ง firm ๆนะครับแล้วก็มีการเล่นดีไซน์ เป็นริ้วๆอย่างนี้ นะครับเนี่ยตรงเนี้ย เป็นริ้วๆริ้วๆมีความเว้าตรงกลางเล็กน้อยนะครับ ตัวพื้น แบบนี้เป็นคล้ายๆหนวดตุ่มหนวดปลาหมึกนะครับ ดู มันเกาะถนน ดีนะครับแต่ มีแต่ <laughs> อันนี้ไปลองจริงมันรู้สึกมันก็มีความลื่นนะครับผมว่ามันด้วยความเป็นตุ่มนี่แหละนะครับมันก็เลยไม่แนบกับพื้น เยอะนะครับตุ่มๆเนี่ยมันยื่นมาแตะพื้นใช่ไหมครับมันก็มีพื้นที่ในการ ยึดเกาะน้อยนะครับเนี่ยมันเป็นตุ่มอย่างเงี้ยก็มีแค่ตุ่มที่มันโดนพื้น มันก็ยึดเกาะน้อยมันสวยแต่มัน ใช้งานจริงอันนี้ก็แปลกๆแหละ นะครับซึ่งยางมันหนึบนะครับยางมันหนึบแต่ถ้า ไปเจอพื้นน้ำอะไรเนี้ยบางที มันมีความลื่นนิดๆนะครับเพราะว่ายางมันไม่เต็มพื้น ดีไซน์ของเขาต้องการให้เป็น ดีไซน์แบบเป็นตุ่มแบบนี้ นะครับ อันนี้ลองตัวสีเทาแล้วเนี่ย ตุ่มๆนี้กลายเป็นทำให้มันลื่นเห็นไหม ตรงเนี้ยมันมีร่อง เนี่ยเห็นไหมร่องเนี่ย ตัวนี้โดนมันก็โดนแค่ตรง โดนพื้นเนี่ยมันโดนแค่โดนตุ่มๆพวกนี้เนี่ยนะตุ่มเนี่ย มันก็จะมีร่องตรงกลางเหลือ นะครับ ถ้าใส่พื้น แห้งๆปกติเลยไม่เป็นไร ไม่รู้สึกอะไรแต่ถ้าพื้นแบบ ออก ที่ฝนตกไปแล้วลื่นๆนิดนึงเนี่ย ก็รู้สึก นิดๆนะครับรู้สึกลื่นนิดๆ เดี๋ยวมาลอง on fit กันครับ